ครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าช่วงนี้หั่นบ่ว่าจังหวัดใดจังหวัดใดก็มีข่าวน้ำท่วมเนาะจังหวัดบึงกาฬนี่คือกันครับ ซึ่งหลายปีนี่บ่เคยท่วมได้ มีปีนี้ละรู้สึกว่าปริมาณของน้ำโขงนี่มันมีมากผิดปกติ เนื่องจากว่าทางจีนทางเขื่อนใหญ่เพิ่นนั่น ระบายน้ำมา มันก็ลงมาหาเฮาพี่ละบัดนี้ เฮ็ดให้ปริมาณน้ำมันมีมาก ทางเข้าบ้านเทพมีชัยนี่ก็ รู้สึกว่าท่วมขึ้นมา ถึงศอกแล้วครับ แต่ว่าดีเนี่ยแต่ว่า อันมันบ่มีฝนครับในระยะนี้ ก็รู้สึกว่ามันจะทิ้งช่วงไปอาทิตย์กว่าแล้วล่ะ ตกก็ตกบ่แห้ง ก็ไคแน่ แต่ว่าน้ำก็ยังขึ้นอยู่ครับ เพราะว่า ปริมาณน้ำคือผมว่าล่ะคือเขาเจ้าเปล่งมาจากทางเขื่อนทางเทิง ภาวนาแต่ว่าอย่าให้ฝนตก <laughs> แต่ฝนบ่ตกบ่เทลงมาเนี่ยก็พอเว้ากันได้อยู่ โอ้ยจะมันเป็นตะไน ก็ยังไคอยู่ที่ว่าช่วงนี้ฝนมันบ่ตกก็ยังว่า มันก็เป็นแต่ท่วมอยู่ดอกบ่แล้วก็ได้ เพราะว่าสังเกตว่าตั้งแต่เริ่มต้นหน้าฝนมานี่ 3-4 เดือนนี่ ฝนตกบ่เซาจักเทื่อปีนี้หั่น ฝนนี่ยังมาดีก็ดอกกระเดือแท้ ผมสังเกตบางแต่เก่านี่ มันก็สิทิ้งช่วงอยู่5 มื้อ 7 มื้อ 10 มื้อบ่ได้จักตก อันนี้ละเว้นมื้อเดียวนำเอานำเอา โอ้ยมันก็สิไปใส่นอน้ำเนาะ มันก็ท่วมยามดอกไป ตกคักตกแน่ มีระยะนี้แหละนี่ ทิ้งช่วงมาในอาทิตย์กว่าๆนี่ ก็ตกอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ตกแห้ง พอบอกกันได้ <laughs> ก็เป็นตกคือเก่าหั่นห้วย ย่านบ่เหลือแล้วมันบ้านก็ได้น้ำสิท่วม ซึ่งปกติแล้วมันบ่ขึ้นมาฮอดนั่นกฐินเทพาเด้ แต่ก็มันจะอยู่พุ่นน่ะ มองกัน คู่สาพุ่น ปีนี้จะได้จังว่ากายกฐินเทพาขึ้นมาพี่ละห้วยบ่แม่นแล้วนี่ว่า ก็เลยนำไปเมือง อันนาเขื่อนพุ่นล่ะ อันนึกว่ามันเจ้าหน้าที่เขาเจ้า บ่ได้ระบายน้ำออก ที่แรกก็ตั้งใจว่าสิ ไปเมืองนาเขื่อนแล้วก็สิแจ้งเจ้าหน้าที่นำหั่นล่ะ แต่ว่าให้ระบายน้ำออกแน่ พอไปฮอดแล้วมันบ่แม่นติล่ะ <laughs> น้ำโขงมันหนุนขึ้นมาครับ โอ้ยเห็นจังซั่นจักสิว่าจังได มันบ่มีทางไปแล้วน้ำบัดนี้ มันก็ยู่ขึ้นมายู่ขึ้นมา อันเหลืออีก2ข้อมือพี่น้องเอ้ยมันสิเข้าบ้าน ก็วัดใจกันอยู่ คันขึ้นมาหลายกว่านั้นก็คือต้องย้ายล่ะแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันย้าย ก็เก็บของขึ้นที่สูงไว้ ดีแต่ว่าฝนบ่ตกกันยังว่า ยามเว้นมันก็แดดจ้าใครแน่ พอบอกกันได้อยู่ คันฝนตกคันฝนล่มมาน่ะห่วยมันก็เป็นตาย้านเนาะ บางคนก็อยากก็ถามอยู่ว่าคือมันอยู่ใกล้น้ำแท้ว่าซั่น <laughs> เป็นคนมักน้ำครับ มันสำบายใจดี ทั้งพี่ก็มีปลาทั้งพี่ก็มีน้ำ เฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วย่างออกไปเมืองน้ำเมืองในย่างว่าเมืองป่าเมืองต้นไม้ต้นไร มันก็เฮ็ดให้เฮาสบายใจ ยามใดอยากไปเที่ยวในบ้านในเมืองก็จะไปดอก ไปหากินนั่นกินนี่ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วใช้ชีวิตอยู่กับป่ากับน้ำนี่ มันมีความสุขดีครับพี่น้อง สมองมันปลอดโปร่ง อีหยังอีหยังมันก็โล่งไปเบิด แม้แต่กระเป๋านี่ก็โล่งครับ โจกหาเงินก็บ่เห็น <laughs> ก็บ่นัวหัวมวนไปซะละครับ บ่เพื่อนว่าหน้าฝนผมก็มักอยู่ดอกครับ เพราะว่าอากาศนี่มันเย็นสบาย ฝุ่นละอองก็บ่มี แต่ว่ามันผิดแต่ว่ามันนั่นไปยากไม่ยากนี่ล่ะ เฉอะแฉะน้ำท่วม ก็มีข้อเสียหม้องนี้ล่ะ หน้าหนาวนี่ก็บัดหนาวโพด อากาศก็แห้ง แตกเล่าไปหมดน้ำต้นน้ำตัวนี่ <laughs> หน้าแล้งก็บัดฮ้อนอบอ้าวบัดนี้โอ้ยทั้งฝุ่นละออง สรุปแล้วผมว่าหน้าฝนนี่ได้เป็นตาอยู่หั่น ถ้ามันบ่น้ำท่วมถ้ามันบ่ไปยากมายากว่า มันเย็นสบาย ห่วย สิไปหยังล่ะหั่น
โอ้ยมาเลี้ยงควาย
<laughs> โอ้ยเลี้ยงแต่ควายนะเจ้าเนาะ
ไม่ก็อาชีพกูเนาะ โอ้ยกูละว่าผู้ใดมานั่งเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> ไม่ให้หยังกว่านี้
โอ้ยมาคุยกับพี่กับน้องเรื่องน้ำท่วม <laughs> ก็โพดก็โพดแต่สนุก
โอ้ยบ่เรื่องน้ำท่วมอยู่ไสมันก็ท่วมหมดนั่นแหละช่วงนี้หั่น บ่มึงบ่เข้าหั่น อันอยู่บ้านก็ท่วมเดี๋ยวนี้
เอาอยู่บ้านเจ้าก็ท่วมอยู่บ่
อันไปแจ้งอบต.แล้วมื้อเช้านี่ แต่ว่าไปฮอดแล้วหั่น ได้ไปขนของใส่เขาเจ้า
เอาไม่ได้ย้ายของ
เอาก็น้ำท่วมเนาะ
เอาอยู่อบต.ก็ท่วม
ไปฮอดเจ้าหน้าที่เพิ่นถามว่ามาหยังเนาะครับว่าซั่น โอ้ยผมว่าจะมาแจ้งเรื่องน้ำท่วมนะครับว่าซั่นดอก โอ้ยอยู่นี่แห้งท่วมแห้งครับว่าซั่นมันขนของซอยแน่พะนะ โอ้ยว่าจะไปแจ้งน้ำท่วม <laughs> เอาไปมากเลยง่ายของตัวเจ้า ถ้าเป็นไปได้ถ้าเว้ากันได้เนาะคนในประเทศเฮานี่ ในช่วงนี้นี่ห้ามเหี่ยวซะก่อน มันยังสิซอยได้เรื่องน้ำท่วมนี่
เอาเป็นบ้าจังได๋สิห้ามเหี่ยวจังได๋พี่บ้า
เอาวัง3-4 มื้อนี่อย่าเฝ้าเหี่ยว
พูดน่ะ บ่เหี่ยว 3-4 มื้อปะนะ โอ้ยมันก็ตายเท่านั้นตัว สร้างสิเว้าแท้
เว้ยมันก็มีผลต่อน้ำท่วมเนาะ
เออ
มึงว่าคนคนหนึ่งนี่เหี่ยวหลายปานใดเอา เว้ยบางคนนี่เหี่ยวได้เป็นกระคู่น้อยผู้ใด ว้าผู้ตัว
ยังล่ะ
เว้ยเสียงเหี่ยวให้แล้ว
ยังเหี่ยวมีดังซัน
<laughs> โอ้ยว่ามันทอประปาแตกคนละบุลงคนหั่น สรุปแล้วคนคนหนึ่งนี่เหี่ยวได้เป็นกระคู่
ห่วย ปานนั้นบ่
บ้านนี้บ้านหนึ่งมันมีจักคนมึงว่าหั่น ตำบลหนึ่งมีเท่าไหร่อำเภอหนึ่งมีเท่าไหร่จังหวัดหนึ่งมีเท่าไหร่ ร่วมกันหมดประเทศเนี่ยมันมีเท่าไหร่
เออ
บัดนี้เหี่ยวคนละคู่บัดมึงลองมึงเอามาเทร่วมกันนี่ห้วย รวมหลายจังหวัดผู้เลียว <laughs> ลองมึงเถอะตัว อันนี้เฉพาะเหี่ยวนะ แล้วก็มาเทมันก็มาร่วมกันน้ำฝนอีกกันแล้ว ก็ยังซ้ำตื้มเลยวันนี้ ก็ยังว่าห้ามเหี่ยวสักก้อนชั่วนี่ก็ยังว่าห่วย
โอ้ยสร้างหาคือหาบอกเนาะเจ้าก็ได้
<laughs>
เออมันก็แม่นความเจ้าอยู่หั่นล่ะ
ไม่ แม่งความกูได้
แต่มันเฮ็ดบ่ได้ติล่ะ เป็นบ้าบ่สิเป็นคนห้ามคนเหี่ยวบ่นี่แหม เศร้าเศร้าเศร้า